สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือแม้แต่รถถังสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของเครื่องยนต์หนักๆไม่ควรพลาดช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับ T-70 Tank รุ่นล่าสุด ซึ่งพัฒนาโดยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่ และการออกแบบที่คำนึงถึงความคล่องตัวและความแข็งแกร่งขั้นสุด T เจ็ดสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่จากรุ่นก่อนหน้า ซึ่งได้ทำการอัปเกรดหอลายจุดโดยเฉพาะในเรื่องของระบบขับเคลื่อนและอาวุธ ระบบ Hyperdrive Hub แบบใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งมาใน T-70 ทำให้การเคลื่อนไหวของรถถังรุ่นนี้เป็นไปอย่างลื่นไหล รวดเร็วและสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างแม่นยำในพื้นที่จำกัด ไม่เพียงแค่เร็วแต่ยังเงียบกว่ารุ่นก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากศัตรูได้มาก ตัวถังภายนอกทำจากวัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้ดีเยี่ยม ภายในห้องควบคุมออกแบบใหม่ให้รองรับลูกเรือสามนายพร้อมระบบช่วยเหลือ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และแนะนำการตัดสินใจแบบเรียลไทม์ได้ด้วย อาวุธหลักที่ติดตั้งใน T-70 คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงอัตโนมัติรองรับการใช้งานทั้งกระสุนธรรมดาและกระสุนสมาร์ทที่สามารถล็อกเป้าหมายและเปลี่ยนทิศทางได้กลางอากาศ นอกจากนี้ยังมีปืนกลควบคุมระยะไกลและระบบต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กเพิ่มเข้ามาเพื่อการป้องกันรอบทิศทาง ระบบตรวจจับของ T-70 รุ่นนี้ก็จัดเต็มด้วยเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศากล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนรอบตัวรถถัง ทำให้สามารถตรวจพบศัตรูได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด ในส่วนของระบบขับเคลื่อน T-70 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งบนเส้นทางวิบากได้แบบไม่สะดุด เรื่องราคาก็เป็นอีกประเด็นที่หลายคนสนใจ T-70 ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีราคาประมาณ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งถือว่าสูงแต่ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับกองทัพที่ต้องการอาวุธล้ำสมัยไว้ใช้ในสนามรบยุคใหม่ โดยรวมแล้ว T-70 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีที่ครบเครื่องทั้งระบบรุกและรับ พร้อมรองรับอนาคตของสงครามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าใครเป็นแฟนเทคโนโลยีทางทหาร นี่คือสิ่งที่ไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจแบบนี้ในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ